สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องมาลา ชาแนล วันนี้เราจะมาทำดูการ ปูกระเบื้องปูนกาวแบบใหม่นะครับ ชมได้เลย นะครับปูนกาวเอ้ยไม่ได้เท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 
ไม่เทอ่ะ
ไม่ได้เท
ตัดตูดมันดิ
เริ่มแปะแล้ว
ตอนนี้เริ่มที่8:25
ล็อกไว้
จะเป็นกระเบื้องลายไม้15 เซนคูณ60
ลายไปทำงาน
นี่ตัวนี้
ไม่มีลาย
มันจะอยู่ในถุงนะ เราบีบก้นถุงแล้วก็ใส่ได้เลย
spacer ไม้
ใส่เลย
มีไหม spacer
ค้อนคอน อันนี้เราถ่ายทำที่สถานที่จริงนะครับ บ้านก็บ้านจริงๆไม่ใช่ทำตัวอย่าง
เริ่มปูกระเบื้อง8:30
นี่เราแปะ พอเราใส่แล้วเราก็ใส่ตัว spacer ตัวล็อก นี่ spacer เราใช้2 มิล นี่เขาเรียก spacer ปูแล้วก็ขึ้นมา ส่วนคน <coughs> หนึ่งก็ ปาดปูนกาว อีกคนหนึ่งก็ ปูตามหลัง ถ้าเราใช้ปูนตัวนี้มันจะค่อนข้างทำงานเร็ว ระดับพื้นปูถ้ามันได้เราก็ กลับเร็ว
ตัดจากพื้น
จับบีบก้นเลย
กูก่อน
อ่ะปาดเลยปาดปาดเลย เรามาดูกันว่า เราปู10 ตารางเมตรจะใช้เวลาเท่าไหร่ แต่ที่จริงถ้าเราใช้เป็นปูนทราย <coughs> หรือปูนกาวทั่วไปมันจะใช้เวลาเป็นวันอ่ะ10 ตารางเมตร
จริงเหรอ
เป็นวัน เป็นวัน
อะไรอ่ะก็มันนี่มันก็เหมือนกันนะ
เป็นวันครับเป็นวัน
ก็แค่ผสมปูนเสียเวลาผสมปูนอย่างเดียว
ปลากระโปรงเลย มือไม่ได้ โอ้โหอะไรกินแต่ที่เล่น
ไม่ใช่น้ำขังนะช่างนะเพราะมัน slope มาหน้าบ้าน
แต่พื้นสลบก็สลบเหรอครับ
อ้าวช่างสวัสดีครับ นี่เป็นปูนกาวแบบใหม่ที่เป็นโพลิเมอร์
อ๋อ
ถามพื้นนี่แหละ
มันเป็น
ไม่ต้อง
แต่
คล้ายๆ
ผสมใช่ครับ
พื้นสลบก็สลบ พื้นไม่สลบก็ไม่สลบ
ไม่ต้องผสมปุ๊บ
มันไม่ใช่ทูอินวันฮะมันคล้ายๆกันไหมฮะ
มันเป็นเหมือนโพลิเมอร์ครับเหมือนคุณพวกกาวตะปูเห็นเขาบอกนะก็คือไม่ต้องผสมไม่ต้องมีอัตราส่วนเลยรอปากปุ๊บแล้วก็แปะได้เลย
ครับ
ถ้าปูนรองกระเบื้องเดิมได้ พวกการซ่อมแซมนะช่างเขียวนะพวกกระเบื้องมันร่อนๆนะ
ใช่
เราก็ไม่ต้องปรับปูนอะไรเลยก็แปะทับเลย
อย่างสมมติเราลื้ออย่างเงี้ยเวลาเราลื้อมันจะเป็นคล้ายๆกับพวกซิลิโคนที่มัน
หรือไหมใช่ไหม
กับไม้
ใช่ใช่เราลื้อแล้วเราไม่ต้องสกัดปูนเราแปะได้เลย
มันเนื้อมันจะคล้ายๆกับที่ว่าเวลาเรายิงซิลิโคนอะไรแล้วเวลาเราลื้อออกมามันจะเป็นลักษณะอย่างนั้นใช่ไหม
หรือกระเบื้องเดิม ใช่ไหมช่างเขียวใช่นะ
มันคล้ายๆตัวมันคล้ายๆ PU อ่ะ
อืม
แต่มันจะยึดแน่นกว่า PU อ่ะ
เป็นตัวใหม่เลยนะ
ใช่ครับ
ใช่
มันมาจากญี่ปุ่นร่วมกับ SCG
เชื่ออีใจกลาง
แล้วก็มันยาปกติเราปูเบื้องเสร็จต้องทิ้งไว้อย่างน้อย48ชั่วโมงยาแนวใช่ไหม
เป็นวันอ่ะ
ถ้าแบบข้างล่าง
ต้องเสียบว่าทิ้งไว้ค่อยยาวแนว
ไอ้นี่ยาแนวได้เลย
ใจต่ำ
บีบก้นได้เลยครับ บีบก้นใส่เลย
เชือกยัดไปหน่อยนะปะ เชือกตัวนี้
ต้องบอกแรงยึดเกาะมันสูงเหมาะกับแบบบ้านที่มันแบบบ้านที่อยู่แล้วแล้วแบบไม่อยากรื้อสกัดมีฝุ่นก็เอาตัวนี้แปะปุ๊บแล้วก็แปะเลย คล้ายๆลักษณะผมเหมือนว่าเหมือนพวกปูนกาวจระเข้ทอง
อันนี้มีเศษเท่าไหร่เนี่ย
จับจุดจับจุดอะไรแล้ว
พอแล้วพอแล้วมันแค่15 เซนเอง
พี่จะเร็วจริงไหม
อันนี้ถ้าพื้นได้แล้วถ้าพื้นก่อนเราจะปูนกาวตัวนี้เราต้องหาระดับให้มันได้
เนี่ยใส่มันต่ำ ถ้าลงนี่ต่ำเยอะเลยนี่
พื้นไม่ได้เลย
มันจะเป็นถังอย่างนี้ในถังมันจะมีอยู่3ถุง
โอ้เพิ่งจะหมด
มันจะเป็นถุงอย่างนี้นะครับอยู่ในถังมัน
ไม่หมดหรอก
อันนี้ปูนกาวแบบใหม่
ชื่ออะไรอ่ะ
นี่เรามาดูปูได้3แถวแล้ว
มีชื่อว่ะ
โอ้ไม่สูงจังวะ
ดูเลยดูพื้นนี่ต้นยังไม่ได้สากแล้วเนี่ย จะไปตามไม่ได้หรอก
กบลงหน่อยดิอย่า
เอานี่ขึ้น
ปูใกล้จะเสร็จแล้ว วันนี้แดดร้อนมากเลย กระเบื้องตัวนี้มันจะแบ่ง ครึ่งมันเป็นกระเบื้องลายไม้ แบ่งครึ่งในการปูเว้นร่อง สลับแผ่น ปูก็คล้ายก่ออิฐ ลายก่ออิฐ เดี๋ยวสักพักก็จบแล้ว วันนี้ปูมาทดลองปูประมาณ10 ตารางเมตร
50
จากหน้างานจริง
50แผ่นหนึ่ง
นี่ปูเสร็จเรียบร้อย
ไม่เกาะหรอกตีอะไรไม่เกาะ
น้ำคงเป็นกระเบื้องนะ
ใช้เวลาครึ่งวัน3 คน
มันก็เดินไปเดินมา
10 ตารางเมตร
รอบจริงๆใช่ไหม
เดี๋ยวจะเริ่มยาแนว ปูเสร็จแล้วเริ่มยาแนว
อยาก
เริ่มยาแนวแล้ว วันนี้แดดร้อนมากเลย
แล้วทำที่สนามบอล โอ้สนามบอล
กระเบื้องลายไม้มันค่อนข้างร่องเยอะหน่อย มันแผ่นเล็ก 15 เซนคูณ60แดดร้อนจัดมากวันนี้
ปีหนึ่ง
แดง เช็ดหน่อย ปูนกาวตัวนี้ไม่สามารถผสมน้ำได้นะ ถ้ามันเลอะต้องเอาน้ำมันเช็ดหรือแอลกอฮอล์เช็ดมันถึงจะออก มันเป็นคล้ายๆพวก PU อ่ะ
ล้าง
อันนู้นด้วยด้วย
ล้างยาก
นี่มันเลอะเราต้องเอาน้ำมันเช็ดหรือแอลกอฮอล์เช็ด มันถึงจะออก แดดร้อนมากเลย แดดร้อนจนหน้ามืด <laughs> ลองเป็นลมนะเว้ย
ไม่รู้ เออไม่รอดเลย ลาดไป
ยาแนวเสร็จเรียบร้อย ยาแนวเสร็จ ต่อไปก็จะเป็นการเช็ดทำความสะอาด พอเรายาแนวเสร็จ เราก็เช็ดทำความสะอาดยาแนว
ตานี่ก็
ฝุ่นฟุ้งเลย
โอ้โหช่างตีนผนังช่างเช็ดด้วยนะ
ใช้น้ำ
เดี๋ยวเช็ดไปเลยทำความสะอาด
เอาอุดเป็นสันๆเลยได้ไหมช่างเขียวไม่ต้องแบบปื้ดๆอย่างเงี้ยได้ไหมอุดเป็นแนวตั้งๆเลยอ่ะ
ยาแนวเสร็จ เช็ดทำความสะอาด เช็ดพวกที่เป็นคราบออก
กล้องที่มันตกแล้วก็มันตกมันแข็งของเขาแล้ว
ก็เดี๋ยวโซ่ คล้ายๆกัน
ถุงเท้าเด็กได้ไหม แห้งป่ะได้ป่ะ
มันจะตาย
เสร็จเรียบร้อย
เรียบร้อยอะไรยังเขียวเนี่ยขอบเนี่ย
ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้ด้วยนะครับ
เดี๋ยวอุดเลย
อย่าลืมสับตะไคร้ด้วยนะครับ
ยังไม่อุดเลย
จะได้เป็นกำลังใจทำคลิปหน้าให้ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ